โคตรเจ้าซูห่ำเควโตะซี่ลุเข้าไปเลย อันนี้ความจริงหรือปฏิเสธ เซชดตอนอายุจักปี
เสียสดบ่ขอบใจเนาะไอ้เจี้ยที่
เล่ายังไม่ทันตาย ผีปอบอ่ะ
รายการแบะยังบ่มีน้ำให้แขกโอ้ยตายแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกเกออ่ะอ่ะอ่ะทุกคนอาจจะสงสัยว่าผมอยู่ไสเนี่ย เห็นไหมทุกคนจือไหมมักแตกอยู่แถวนี้คือตอนนี้ผมมาบุกถิ่นเจ้าพ่อผู้ไทยนะท่านผู้ชมอ่ะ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 คือเมื่อวานนี้เขาพาผมไปล่าสัตว์นะไปยิงนกแต่ไม่ได้พ่อโตเลยวันนี้ผมก็เลยจะมาสัมภาษณ์เขา คุณมานั่งอะไรอยู่บ่อนนี้ฮะ คุณมานั่งอะไรอยู่บ่อนนี้
มาท่าสัมภาษณ์มึงเลยรายการกู
อ้าวผมก็ถ่ายรายการผมคือกัน
คัดของมึงเนี่ย สบายดี พ่อแม่พี่น้องอีกบ้านหนึ่งขอต้อนรับสู่รายการ Phuthai Variety ช่วงนี้ขอต้อนรับมิสเตอร์แบกือเอามาให้กูถือก่อนนบสบายดีท่านผู้ชมก่อน
เอาไอ้ไป
เออ
สบายดีท่านผู้ชม
กล้องนั้นเนี่ยกล้องนั้นเนี่ยกล้องมึง
เอากล้องสบายดีท่านผู้ชม
อืม
สีหาราชสีทีสาร
อ่ะฮะอายุจักปีแล้ว
สหก
อือฮึ เฮาเลิงกันเลย
รายการอย่างไม่มีน้ำป่าวะ
แบ บอ <laughs> แบกือ ขึ้นนะเลิกกับการขึ้นไล่ค่าไฟแบบใหม่ของรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาว
ทำอีทกับโคตรดีเอา
โอ้ยพอแล้วไม่ต้องว่าลิ้นสิ <laughs> มีต้องตอบ ซื้อแบกือแม้นไปเลยความหมายของคำว่าแบกือ
เอาตะกี้
อืม
มันมีอ่าคลิปแบกิวของต่างประเทศเดียว
อ่าฮะมิสเตอร์แบกิว
แมนแมนไปเบิ่งคลิปตัวนั้นบัดเนี่ย
แฟนพันธุ์แท้เราเลย อืม
ไปเบิ่งคลิปตัวนั้นก็มักแห้งนะ
อืม
เขาก็เลยเอามาก๊อปปี้
อืม cover จะเอิ้นว่า copy
เออเออ
เออ
เออ cover ซะเออก็เลยมา cover เป็นอ่าตะกี้มันมีคำที่ฮิตนะอีกือนะ
เออ อ่า
อีกือ
อ่า
ฮิตแห้งนะคำนะก็เลยว่าเขาแบกิวกูจะเอาแบยังวะ
อือฮึ
ก็เลยเอาแบบแบกือซะก็เลยเห็นแบกือมาเลยนะ
อ๋อส่วนผสมระหว่างรายการอันน่ะแมน วี เอส วาย ผสมกับหนัง
แมน
เอ วี ญี่ปุ่น ออกมาเป็นแบเกอร์
แบกือ
เออมันคือมันคือส่วนผสมที่ลงโตดี <laughs> เป็นเพลอเวลาอัดคลิปต้องมีภาษาไทยปนภาษาลาวอธิบายให้ท่านผู้ชมได้กระจ่างแจ้งแน่
อ่ะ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  อ่ะ คือทำอิฐก็เคยเห็นคลิปอยู่ว่าวลาวแต่มันมีคนเบิ่ง
เออ
อืมบ่มีคนเบิ่งก็ซีว่าวไทยนะตะกี้ไปเที่ยวไทยไปอัดคลิป
อืม
เห็นมาหลายๆคลิปแหละไปอัดคลิปมาเนี่ยคลิปตัวนั้นเป็นคลิปหนึ่งนะที่ว่าวภาษาลาวผสมภาษาไทยนะแต่ว่ามีคนเบิ่งหลายก็เลยแบบกูต้องว่าวไปนี่เลยแหละ
อืม
ก็เลยแบบว่าวมาเลยนะ
อ๋อมันเป็นการค้นพบ
แมน แมน
ณช่วงเวลานั้น
เออแมนแมน
เอาไวเลสก็อ่อนแล้วมึงสิแก่เบอร์อุ้ย
โอ้โห
เบังเซอร์มันนุ่ม
คือมาบอกเว้ย
ปัดสิไปเกาหลี อดเอาอยู่นี่แหละแล้วแต่ชะตากรรมเพิ่มมันเด้อสำเนียงภาษาไทยปนภาษาลาวมันกะ ในอีมุมมองหนึงมันก็เป็นการสื่อสารเธอคนที่เบิ่งจากประเทศไทยได้เฮาเจออันนี้
แมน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 
คนที่เบิ่งเนี่ยมันก็มีอยู่หลายหลายมุมมองเนาะแล้วแต่เพื่อสิตัดสินไปทางเลอแต่ว่าการใช้ศัพท์ภาษาเนี่ยจุดประสงค์หลักก็คือเพื่อสื่อสารให้มวลมนุษย์ได้เฮาเจอมันก็มีแม้นสิ่งที่โหดหายไปเลยแล้ว
แมน
ในชีวิตจริง เป็นคนแนวเลยแบบเงียบๆขรึมๆหรือว่า
ชีวิตจริงบ่
ปัญญาอ่อนคือใน
คันเวลาอยู่กับหมู่ที่สนิทก็จะเป็นแบบนี้แหละ
อืม
คันเวลากับอยู่กับคนที่แบบเฮาบ่จักเลยก็แบบจะขึมตลอดนะบางคนก็บ่เว้านำเลยน่ะ
อืม
คันบ่จักกับไผแม่นจะบ่เว้าเลยแหละ
อืม
คันอยู่กับเออสนิทกันแบบเฮาเจ้าข่อยนี่ก็จะแบบแบบนี้แหละ
ตามสายอยู่เวียงจันทน์เขารายงานมาว่าว่าแบคือเป็นคนที่โคตรเจ้าชู้ห่ำเควโต๊ะซี่ลุเขาไปเลย อันนี้ความจริงหรือปฏิเสธ ตอบกันแบบสั้นๆเลยเออง่ายๆเลยแม่นหรือมีแม่นจริงหรือไม่จริง
อันนี้บ่ ก็อยากกิ้งอยู่หน่อยหนึงบ่เศร้าแล้วตะกี้ตะกี้เป็นอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เศร้าแล้วนะ
<laughs> เออ แมน
อืมเศร้ามาได้หลายมื้อแล้ว
เออฟ้าผ่าโหเลย <laughs> ระวังเนี่ยอยู่นี่เคสขนาดไหนฝนเริ่มจะตกแล้วนี่
<laughs> ฝนบ่ตก
ขอถามแฟนอันนี้แฟนเพจถามมาเซโชตอนอายุจักปี
เสียสดบ่
อืม
ตอนนั้น น่าจะมหา
อืม
มหา
อืม
ตอนนั้นก็อยากอันนั้นใดมีผู้สาวใดๆแต่ว่า พามันไปเฮือนแหละแต่บ่กล้า
อืม
เฮาแบบเฮายังบ่เคยเด้มันหาเคยแล้วแต่เฮาบ่เคยเด้แบบโคตรยากเลยนะเฮ็ดจังไดวะ
อ่า เออ
บ่กล้านะจนมันแบบ แบบเมื่อซื่อๆนะแล้วก็เครียดจนเลิกกันนะ
เออ
เลิกกันย้อนว่าเฮาบ่เฮ็ดหยังมาย้อนเฮาบ่กล้าเด้
เออ
มาเนี่ยก็เลยแบบหมู่แนะนำนะไปห้าน
อืม
ห้านผู้สาว
อืมวิบวิบวับวับไฟยิบยับยับ
เออห้านนั่นแหละแต่ว่าไปนะพะนะมึงคำมึงผ่านจุดนี้มาแล้วมึง
เออ
สิผ่านโลดจุดนะหันมึงสิกล้าเองนะไปบ่วะทำอิฐก็บ่กล้าเด้
<laughs> เออ เออ เออ
แสนหาเพิ่นน่ะเด้เฮาหามีเงินแสนสาวเออกูสิออกให้มึงอีกสามสิบ
<laughs>
ไปบัดนี้มันออกให้สามสิบเฮาก็ไปเลยนะ
คนที่ตลกตลกชีวิตมักสิมีตลก
แม่นแม่นแม่นชีวิตจริงบ่ตลกเลยแหละ
เออเรื่องเล่าวในชีวิต ก่อนสิมาเป็นแบเกอร์ มันก็โมนซื้อเทห้าแบบนี้บ่หรือว่าเป็นแบบเลยลองเล่า
บ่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 โคตรบ่อันนั้นเลยนะ
กระทัดฮัดสู่กันฟัง
กระทันหัดบ่
อืม
ปกติแม่เป็นคนอยู่อ่าสวรรค์เขตพ่อเป็นคนสวรรค์
เออ
แม่เป็นคนอ่าไทยใต้
เออ
มาบัดนี้อ่ากับพอใต้ปุ๊บ
เออว่าพอเสียแหละว่าลิ้นเดอมือกันนี่
แม่ก็อ่า เสียใจว่าเอ้ยพ่อมึงตายกูจะเอาผัวใหม่เด้อลงมาอยู่สวรรค์เฮาไปอยู่กับป้าก็ลงมาแล้วก็สั่งซะก็ยังมีแม่อยู่
อืม อืม อืม
ว่าว่าแม่ตอนนั้นว่าสิว่าผัวใหม่ผัวใหม่ได้
อืม
ประมาณปีหนึ่งเอาผัว
อืม
แต่ว่าก็ตามใจแล้วนะแต่ว่าเฮาก็แบบ
เออเออ
เฮาก็บ่ได้อยู่กับเราดิ
อืม
แล้วก็ไปตั้งเฮือนอีกเฮือนหนึ่งแต่ว่าเฮาก็อยู่กับป้าอยู่กับป้าใจน้อยเลยแหละ
เออ อ่า
หลังจากนั้น
อ่า
เอาเราเอากันประมาณ สามสี่ ปีเนี่ย
เออเออ
พอไหม
อืม
มานั่งกันที่แหละพอไหมเนาะ <coughs> พอ
<laughs> เอาต่อไหม
พอไหมเออ พอไหมก็ตาย
อืม
อืมหลังจากนะแม่
ฮะพ่อมตาย
เออพอไหมแล้วเนี่ยพอพอพอกระตายมาจากนี้ก็
<laughs> เออเออ
แม่ก็บ่สบายแม่ก็เสียแม่ก็เสีย
อือหือแม่ก็เส
แม่น
ตอนแม่เสอยู่จากปี
ก็
เริ่มเริ่มเศร้าได้เนี่ย
สามสามสามปีก่อนเนี่ยนะ
อ๋ออือหือ
ย้อนไปสามปีก่อน
อืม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 ต่อ หลังจากแม่เสียชีวิตเป็นอะไร
ชีวิตก็เริ่มแบบเออเฮาเฮ็ดเวียกอยู่บริษัทอ่าแห่งหนึ่งเนาะ เงินเดือนก็ห้วยก็ถือว่า พอกุ้มพอกินแหละก็
อืม
หลังจากนั้นเฮาก็บ่สบายนะ บ่สบายก็อ่า มาพักผ่อนเดือนหนึ่งหลังจากพักผ่อนก็ลองมาเฮ็ด
อืม
YouTube ย้อนว่าหมู่แนะนำนะ
เพาะทางนี้ได้บ่
หมู่แนะนำเฮาเนาะว่าเฮ็ด YouTube มันได้เงินเด้อเฮาก็ลองมาเฮ็ดเบิ่งบัดนี้
เออ อืม
เฮ็ดเบิ่งก็เดือนทำอิฐปรากฏว่ามันก็ได้หลายเติบได้หลายกว่าเงินเดือนที่เฮาเฮ็ดมาหั่นนะ
อืม
มันก็เลยแบบว่า กูออกเวียกมาเฮ็ด YouTube เลยซะหั่นนะ
อืม
ก็เลยแบบ
<laughs> อยู่แล้วโอ้ย
ก็เลยว่าออกมาเฮ็ด YouTube เลยนะ
อืม
นี่แหละก็เลยเฮ็ด YouTube ฮอดปัจจุบันนี้
แล้วเฮ็ดเนี่ยมันประสบผลสำเร็จทันทีเลยบ่หรือใช้เวลา
ก็ใช้เวลาโดนเติบเพราะว่ามันต้องมีการยืนยันนั่นนี่เฮาบ่ทันฮู้เด้
บ่ก่อนสิเป็นแบเกอร์หั่นนะก็เฮ็ดมาก่อนบ่
ก็เฮ็ดแต่ YouTube เออก็เฮ็ดแต่ Facebook นะตอนนั้นอัดคลิปด่าผู้นั้นผู้นี้ไปวันๆนะ
ฮะ
รายการแบะยังบ่มีน้ำให้แขกโอ้ยตายแล้ว
<laughs>
ความฝันก็อยากเป็นเพราะว่าเฮาเป็นคนที่ขี้ดื้อนะก็อยากเป็นนักฮ้องเพราะว่ามักฮ้องเพลงแม่เราเป็นนักฮ้องเด้ก่อนที
อืม อืมอืม
แต่แต่โดนนะเขาจื้อได้ว่าเออเราเป็นนักฮ้องเฮาก็แบบอืมแม่เป็นนักฮ้องกูก็อยากเป็นนักฮ้อง
มึงอย่าจับแห้งจนนั้นมันล้มซับนะแข้ง
รายการอีสังว่ามิ <laughs> อยากเป็นนักฮ้องนักแสดงแต่ว่าความฝันเป็นจริงบัดนี้
เพิ่งพาไปเลยไม่ได้เลยในสตู อ่าอ่า
หลังจากเฮาดังแน่
อ่า
ไอเจี๊ย ไอเจี๊ยอีหยังก็วะ
อ่าเจแปซิฟิก
เออ
เออไอเจแอตแลนติก
แล้ว เออก็ต้องไปซิลินตัวนี้ คือบอกวะ แล้วติดต่อมาให้ไปแสดงหนัง
เป็นเพลอเป็น
เป็น
มาแลนผ่านกอง
บอเป็นอันนั้นเป็นมือขวาเราเป็นตัวประกอบหน่อยหนึ่ง
อ๋อมือขวา เบื้องนี้แหละเนาะ
หาบทเป็นลูกน้องเราเออ
ต่อ แล้วแนวเรื่องกันเล่าต่อเลยแม่โอ๊ย
เอาก็ได้แสดงหนังกับเราก็เป็นนักแสดง
เออ เออโอ้
อืม
ฝันเป็นจริงเลย
แมน
อันนี้ต้องครอบเจอไอ้เจได้ไหม
ขอบใจเนาะไอเจียที่
แล้วยังไม่ทันตาย <laughs> ปีปอบ
ขอบใจไอเจียเนาะที่อ่ายังวะ
เฮอโอกาส
ให้โอกาสผู้ชายที่อ่า
อืม หน้าตาดีคนหนึ่ง
หน้าตาดีโตน้อยๆ คน <laughs> คนหนึ่งเออให้ความฝันเป็นจริง
เฮ้ย เออ อย่ามาซิ่งนะ <laughs> เคยถือคนดูถูกบ่
โอ้ยตลอดบางเทื่อกับคนในแบบพี่น้องนำกันหั่นนะเวลาเขาอัดคลิปนั่นนี่
อ่า
กับอู้เขาบ่มักนะมึงเฮ็ดอีหยังของมึงวะตะกี้เขาอัดคลิปแบบนั้นเด้ ขึ้นเหยียบโทรทัศน์นั่นนี่เวลาอัดคลิปมันสิอัดคือคนอื่นได้อันนี้เวลาเขาอัดคลิปเทื่อนึง
แบบ อืมอืม
อัดคลิปโดดขึ้นไปเหยียบโทรทัศน์ปีนหลังคานั่นนี่เขาก็หายแล้วมึงเป็นบ้าบ่มึงไปปีนอีหยังอันนี้นะเขาก็มึงเศร้าซะ
อืม
อัดคลิปมันไม่ได้เงินได้คำดอก หลังจากนั้นก็มีคนเริ่มเริ่มมีคนจ้างนะเพราะว่าเขามีชื่อเสียงแน่
เออจ้างไปเขาจ้างงานเพิ่นนะ
แมน
งานแบบเหลือแนวที่ฮับจ้างอ่ะ
ก็งานรีวิวทั่วไปอ่าบ่ว่าจะเป็นสเปรย์ฉีดซองคอดมีแต่พวกแบบ
อืม มึงมีช่องคลอดใช่บ่
ยาปลุกเสก เขาติดต่อมานะเขาก็ต้องเออจำเป็นต้องได้หับนะเป็นพวกแบบเกี่ยวกับเช็ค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 นี่
เออ อ๋อ
นั่นแหละสงสัยเขาแบบ
เพราะว่าเฮาอย่างน้อยมันก็เป็นอาชีพสุจริตเนาะเพ่ง
อืม แมนแมนแมน
การรีวิวก็จะให้เฮาเจอว่ามันมีแม้นการเชิญโซนเด้อการรีวิวที่แท้จริงมันคือการเฮอข้อมูล
แมน แมน
อืมนอกจากการฮับรีวิวฮับเหลือได้ยังเฮ็ดเผยนะ
กับ YouTube มาแล้ว YouTube ก็ฮับสปอนเซอร์จาก YouTube ก็พอมีอยู่
อืม อืมหลังๆมาเริ่มผันโตไปเฮ็ดเพลง มีการ featuring กับศิลปินหลายๆคน
แมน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  แมนแมนแมน
เล่าขั้นตอนในระหว่างนี้ขึ้นนะเลยจังมีการโฮมมือกับศิลปิน
อันนี้เขาติดต่อมานะเพราะว่าบางเทื่อเขามักสไตล์เฮาที่บอกอันนี้ได้ไปร่วมงานกับอ่าวงภูทีขับ
อืม
แล้วก็วงเย็ดฮะนะได้ไปฮ้องเพลงอ่าเออเย็ด
อ่า yes ต้องมี S
เออ yes
เออ
yes
<laughs> เออต่อ
เพลงอ่ะของขวัญปีใหม่อันนี้เขาติดต่อมาเขาก็ได้ไปฮ้องกับเขา
เออ โอเพลงนั้น production โคตรดีเลยเพลงก็โคตรดีเลยอือฮึ
แมนแมน ไอแซมเป็นคนแต่งเพลงนะแต่ว่าคอยฮ้องแบบ
โอ้สมพอแบบออกมาดีเลย
บ่บ่บ่บันได
แบบดีผัดเสียดายที่แบบคนลาวผัดเบิ่งมีลายซ้ำเพลงกันคือจะตายเพลงกันบางหลังนี่นะแบบเยอะเป็นเคยจะเป็นเพลินเออ
อยากเป็นลูกเขยของพ่อแม่จ้ะ
เพลงคือพีนี่เขาว่าดังเออ
อืมเจ้าของเจ้าของส่องใต้ได้ไหมได้ยินข่าว
ตายป่ะ
อืมแม่นเลือดต่ำ
<laughs>
แต่ว่าเพลงนี่เขาก็แบบดูความว่ามักซื่อๆนะก็เลยแบบเฮ็ดไปงานอดิเรกซื่อๆแต่มันก็มีได้คนจ้างไปห้องตามห้านนั่นนี่นะ
อ๋อ
แม่นเฮากับไปนะบางเทื่อบ่ได้เงินเฮากับไปเพราะว่าเวลาเฮาไปห้องเพลงมันจะมีผู้สาวน้อยเด้เฮาก็พอได้กับตัวนั้น
เออ อ๋อที่แบบเฮาสู่สายดนตรีเพราะมีเป็นแห้งบันดาลเจอเอ้
อืม นี่แหละ
ยนั่นแหละเออกูโหดี
แม่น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 เพราะว่า เออมันก็พอได้กับตัวนั้นนะ
แหม่ <laughs> ได้แตบแตบตับตับไปกะพอแล้วเนาะมีอึดเป็นลาย
กันก็เบิ่งมาจากคลิปนี้
ฮับมือกับกระแสดราม่านะเลย
ฮับมือบ่
อืม
คันมันเจอหลายๆเขาก็จะโต้ตอบเลยนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบมาเวลาเขาด่ามาเขาจะด่ากลับตลอดนะ
เออ แบบพร้อมปะทะแบบนั้นบ่
แมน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 
อืม
บางทีคำมันหลายโพดเขาก็แบบ
แล้วให้เลิกจะไปด่าสู้เขาได้แบบเฮาผู้เดียวเขาหลายคนแบบนี้นะ
บ่สน บ่สนนะเขาเก่งเด้แม่นเขาแบบเออมีคนติดตามหลายนะ
<laughs> เออ
มีคนติดตามแล้วเขาจะหนาหนาจะได้เปรียบเวลาเขาด่ายังไปบางที เอฟ ซี เขาก็แบบไปด่าซอยบางทีก็เขาก็มาด่าเขาซ้ำมึงไปอัดคลิปด่าเขาอีกยัง
เออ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 
ฮะนะ แต่เขาก็บ่สนดอกดราม่าเพราะว่าเขา
อืม นั่นคือวิธีการทำมือแบบง่ายๆเลยเนาะ
แมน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 
แล้วมันเคยเฮ็ดเธอเสกำลังเจอท้อแท้บ่
ฮะ เสียกำลังใจบ่
อืม
ก็บ่เด้
อือฮะ
เพราะว่าเขาผ่านมาหลายอยู่ดิผ่านสังเวียนมาหลาย
อืม
แม่นเจอมาตลอดก็เลยแบบบ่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 ท้อแท้ปานใดเรื่องกับกระแสดราม่า
แล้วการใช้ภาษาเนี่ยเคยมีบ่
โอ้ตลอดนี่แหละ
อืม
ตลอดนะอันนี้ก็บ่เข้าใจกับคนเบิ่งคือกันนะเป็นหยังวะคนลาวเว้าภาษาไทยแหละคือว่ามึงเสียชาติเกิดมึงเว้าภาษาไทยหยังบัดคนลาวเว้าอังกฤษได้
อืม
เว้าเวียดเว้าจีนโอ้บักอันนี้มันเก่งเว้ยมันเว้าภาษาต่างประเทศได้มันเก่ง
เอ้ ยมันเก่งแล้วเว้ย เออ
อีหยังวะบัดเว้าภาษาไทยแหละมันอันนี้มันก็ดีดอกบางเทื่อมันสื่อสารเออให้คนนี่เข้าใจให้คนนี่เข้าใจเพราะว่าคนติดตามเฮามันบ่ได้มีแต่คนลาว
อืม อืม
เรือบ่ได้มีคนไทยเรือบ่ได้มีนะเฮาแบบ
อืม
พยายามสื่อสารให้ทุกคนเบิ่งนะ
อืมอืม
อืม
เดี๋ยวขอจัดการกับบอลนี้ก่อนก็คืออันนี้เป็นจุดหนึ่งของสังคมลาวเด้
เออ อันนี้เป็นหยังวะบ่ไทยอ่ะ
ที่กดโหน่งทงดึงความก้าวหน้าในบางจุดนะก็คนเฮามาหลายมุมมองเนาะแต่อันนี้โดยมุมมองส่วนตัวขออธิบายให้ท่านผู้ชมเฮาเจอพิทึประการเลอขออภัยวันนี้คือคนลาวเฮาเนี่ยโดยส่วนหลายมี มีอคติคนไทย
อืม
กับภาษาไทยเพราะว่ามีคนลาวบางกลุ่มคนไทยบางกลุ่มเนี่ยยึดติดกับประวัติศาสตร์ที่มันมีคอยงดงามมีคอยสวยงามไปเลยแหละเอาเลิงตั้งแต่
อย่างวะ
สามร้อยปีสี่ร้อยปีห้าร้อยปีตั้งแต่พ่อแม่มึงยังไม่ทันได้เกิด <laughs> มาพิดกันแบบ
อืม
เพ้อพิเลอกันคนพวกนี้คอยเอิ้นเขาว่าพวกดักดานคือประวัติศาสตร์นะมันมีกันในทุกประเทศนั่นแหละมีกับทุกชนชาติเผ่านั่นแหละแต่อยู่ที่ว่า คนที่เบิ่งประวัติศาสตร์เธอเป็นบทเรียนแล้วมาปรับปรุงเธอปัจจุบันเธอมันดีขึ้นเนี่ยคือคนฉลาดคนที่จมปักกับประวัติศาสตร์และเอาเรื่องในประวัติศาสตร์มาพิษมาเถงกันมาด่ากันเนี่ยคือคนโง่โง่แท้ๆโง่แบบเอามาพิษกันแล้วมันเอาไปเหลือคืนมาได้เพ่งเขาตดเอาไปสามวินาทีจากคน เขายังเอาคืนไม่ได้แล้วนับภาษาไปเขาสิไปกู้เลิง
แมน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 
สี่ห้าร้อยปีมาคืนมันเพอซนเกิบเพลกันอันนี้จะให้ทุกคนได้เฮาเจอก็คือแบเกอร์ ใช้ภาษาลาวผสมภาษาไทยก็มันเป็นการหาผู้ชมมันมีสำคัญว่าใช้ภาษาไปเลยสำคัญที่ว่าคนเฮ็ดนั้นแม่นคนเลอเพราะฉะนั้นมีเยอะทุกคนไปโฟกัสในจุดเล็กๆน้อยๆดามสำนั้น แนะนำน้องๆที่กำลังค้นหาแนวทางของตัวเองในเฮา ในจากประสบการณ์ของเฮาการเริ่มต้นของเฮาเพื่อเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆมีสารอาหารในสังคมนะ
เฮ็ดคลิปไปแบบเรื่อยๆนะอันนี้ตะกี้เฮ็ดคลิปกับบ่มีคนเบิ่งหยังเลยนะ
เห็นไปคือแต่หึงแล้วเนาะจากโฮมกับจากเดเกรซี่กับอันนา
แมนแมนเฮ็ดตะกี้กับแบบบ่มีคนเบิ่งเลยนะ
อ่า
แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนเนาะเวลาไผเฮ็ด YouTube นะก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะมันสิบ่มีคนเบิ่งก็สร้างมัน
อืม
แต่มันสิมีจักมื้อแหละที่คลิปคลิปหนึ่งของเจ้าที่มันแบบมันดังและเขาจะกลับไปเบิ่งคลิปเก่าของเจ้า
อืม อ๋อ
และเขาสิบอกต่อกันมื้อนั่นแหละเขาสิได้เงินกับมัน
อ่า
เฮ็ด YouTube กันแหละเฮ็ดไปโลดเฮ็ดไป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 
คือซื้อเลขบ่
บ่มีคนเบิ่งก็สร้างมันแม่น
ขายซื้อเลขเนาะซื้อเลยก็จังได้
<laughs> เอออันนี้คือกันนั่นแหละ
อ่าฮะได้ลองพิดลองทื่อไปก่อนเพื่อหาแนวทางของตัวเองแล้ว กะหวังว่าทุกคนจะได้พบมันโดยไวปิดรายการขอคำคมสั้นๆที่ตัวเองมักที่สุด
คำคม อยู่เมืองลาวใช้แต่เงินกีบจีบสาวใช้แต่เงินบาท
อืม อืม
อืมเบิดเพราะว่าโอ้ผู้หญิงเดือนเขามักเงินบาทได้
<laughs> เออคำคมหาเพื่อไม่มีสารอาหารเพื่อสังคมเลยโอ๊ย
อืม เอาอีก
อ่ะลาท่านผู้ชมก่อนอย่าเผาไปมาลาก่อน ลาท่านผู้ชมก่อนสำหรับเทปนี้ก็หวังว่าจะให้เธอหลายๆคนได้ฮู้จัก หลายมุมมองเกี่ยวกับแบเกอร์ได้หลายขึ้นและก็ขอปิด
แบกคือ
รายการไว้ซ้ำนี้ขอขอบเจอ
เอาเจ๊มองคือว่าฝากผลงานผักส่องไอ้นะ
เออโอ้ลืมลืมลืมโอ้ยอ่ะฟ้าช่องแน่
โอ้ยยังวะ
เออฟ้าช่องแน่ฟ้าช่องแน่ฟ้าฟ้า มีไปเลยแน่
อ่าอย่าลืมติดตามเนาะอ่าช่อง YouTube บิ๊กใหญ่ศรีหราช
อ่ะฮะ
เป็นภาษาอังกฤษโอ้ยบิ๊กใหญ่ศรีหราชเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็
ฮะ
Facebook กับบิ๊ก
อ่ะฮะ
ศรีหราชสิทธิสาร
อ่ะฮะ
ฝากไว้สำนี้แหละ
อือ
ผิดพลาดประการใดก็อ่าขอตีลังกาสามตลบดบสามบาท <laughs>
ของกู เฮ้ยอย่ามา ก๊อปปี้ลิขสิทธิ์อยู่นี่
บ๊ายบายจ้า
อ่ะขอมกขอบเจอหลายๆแล้วพบกัน เทปต่อไป กับ Phuthai Variety
เอาหัวหัวหัวกล้อง
โอ้ย <laughs> ขาด